คอลัมน์คันปาก โรงอาหารใหม่ วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ถือว่าเป็นวันเปิดโรงอาหารแห่งใหม่ของอาคารรัฐสภา บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก ทั้งเหล่าข้าราชการ หรือบุคลากรของรัฐสภา ต่างก็มาจับจ่ายใช้สอย ซื้อของไปรับประทาน ซึ่งเรื่องรูปแบบของห้องอาหาร ถือว่าแบ่งโซนได้ดี สะอาดตา เพราะเป็นห้องสีขาว ดูง่าย และร้านค้าก็มีเยอะแต่เนื่องจากเป็นวันเปิดวันแรก จากที่ได้ดูจำนวนร้านค้า ถือว่ายังเปิดแบบไม่เต็มรูปแบบ เพราะบางร้านที่โฆษณาก็ยังไม่มา ทางผู้ใช้บริการห้องอาหารแห่งนี้ ก็ได้แต่รอดูว่าจะมาเมื่อไหร่ โดยทางอาจารย์วันนอร์ วันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้ไปดูห้องอาหารแห่งใหม่นี้เช่นกัน เรียกได้ว่าเดินช้อปปิ้งทั่วถึง เดินตามร้านอาหารแทบทุกร้านพร้อมทักทายพ่อค้าแม่ค้า และมีคนที่เข้าใช้บริการโรงอาหาร ก็ขออาจารย์วันนอร์ถ่ายรูป ร้านแรกที่ประธานสภาแวะดู คือร้านขายของใช้ทั่วไป ซึ่งทางเจ้าตัวก็ได้หยุดคุยกับพ่อค้า และได้ซื้อของไปหนึ่งชิ้น โดยภายหลังผู้สื่อข่าวได้ไปถามเจ้าของร้านว่า อาจารย์วันนอร์ซื้ออะไร ทางพ่อค้าตอบว่า ตอนแรกท่านหยิบที่ลับมีด แต่เหมือนผู้ติดตามเขาบอกว่ามีแล้วจึงเปลี่ยนเป็นหัวฉีดแรงดันน้ำ จากนั้นก็เดินสำรวจกันต่อ ระหว่างการเดินสำรวจ เจ้าตัวก็ได้มีการสอบถามเรื่องราคาอาหารกับผู้ติดตาม และได้ถามกับพ่อค้าแม่ค้าว่า เป็นไง เพิ่งขายวันแรก ขายได้ไหม ทางแม่ค้าตอบว่า ขายได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวจึงได้แซวว่า ท่านประธานมาช้อปปิ้งหรอคะ ทางเจ้าตัวตอบว่า มาดูว่าเขามีอะไรบ้าง ทางเหยี่ยวข่าวได้ถามอีกว่าโรงอาหารใหม่เป็นยังไงบ้างคะ ด้านประธานสภาหันมาตอบว่ากำลังดูอยู่ และเจ้าตัวก็เดินเรื่อยๆ สำรวจตามร้านที่มี แม่แม่ เดินมาสำรวจขนาดนี้ อย่าปฏิเสธเรื่องช้อปปิ้งเลยค่ะท่าน ถือว่าช่วยพ่อค้าแม่ค้าทำมาค้าขายแล้วกันเนาะ คอลัมน์คันปาก